งานในวันที่8ของการปรับปรุงชั้นลอยนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัวผนังภายนอกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผนังภายนอกที่ผมใช้ก็จะเป็นของคอนวูดรุ่นนี้จะเป็นลักษณะ ที่เป็นไม้เซาะร่องนะครับ เป็นร่องเล็กๆนะครับ รุ่นของเขาก็คือรุ่น Array N 1 แผ่นเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 20 เซนหนาอยู่ที่ 1 เซนความยาว 1 แผ่นก็คือ 3 เมตร ราคาต่อแผ่นจะตกอยู่สักประมาณ 190 นะครับถึง 200 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่สั่งซื้อด้วย ก็ 1 แพ็คของเขาเนี่ยจะสามารถติดตั้งได้ประมาณ 3 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการติดตั้งเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่ผมเคยติดตั้งครั้งแรกเหมือนกันสำหรับลักษณะหน้างานแบบนี้นะครับ
โดยเริ่มต้นนะครับให้เราตัดตัวแผ่นนะครับ ที่เราจะใช้เนี่ยให้ได้ตามขนาดตามหน้างานของเราก่อนเลยนะครับ ตามความสูงหรือว่าระยะที่เราต้องการติดตั้งนะครับ ตรงนี้วิธีการตัดเราก็ใช้เป็น ใบตัดนะครับสำหรับ กระเบื้องก็ได้นะครับ ใบตัด เพชรทั่วไปนะครับ ตัวนี้สามารถตัดได้อย่างผมก็ใช้ใบตัดม่วงใบนี้นะครับ ที่ใช้ตัดกระเบื้องเนี่ยได้ดีมากๆ สามารถใช้ตัดตัวแผ่นลักษณะ ไม้ ไฟเบอร์ซีเมนต์แบบนี้ได้ดีด้วยนะครับผม ให้เอาแผ่นไม้ที่เราตัดนะครับ ตัวนี้มันจะมีความหนาประมาณสัก1เซนพอดีนะครับ เราจะไปลองที่บริเวณพื้นก่อน เนี่ยมันเป็นส่วนที่มีโอกาสนะครับ จะโดนความชื้นน้ำไหลผ่านอะไรพวกนี้นะครับ เราจะยกตัวแผ่นเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก1เซนเราก็เลยใช้ความหนาของตัว แผ่นเขาที่เราตัดออกนี่ครับเอามาลองที่บริเวณพื้นเลย ซึ่งการติดตั้งเนี่ยก็คือดันชนให้สนิทแนบสนิทกันได้เลย ของแต่ละแผ่นนะครับ การยิงสกรูนะครับ เราจะยิงที่ตัว ท้องลอนตัวนี้ของเขานะครับ ที่เป็นท้องด้านล่างนะที่เป็นสันด้านล่างของเขาไม่ยิงบริเวณนูนตรงนี้นะครับ จะใช้เป็นสกรูลักษณะแบบนี้ ปลายสว่านมีปีก ใต้หัวมีรอยหยักนะครับ ระยะการยิงนะครับ ให้ยิงประมาณร่องที่2ของเขานะครับ ห่างออกมาเนี่ยจากขอบประมาณสักนิ้วหนึ่งแล้วก็ยิงได้เลย ยิงตามแนวของตัว แปรที่เราได้ทำไว้นะครับ แนวแปรที่เราทำเนี่ยทุกระยะเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่ไม่เกิน60เซนนะครับสำหรับ ผนังตัวนี้จะแข็งแรงเลยนะครับเนี่ยก็ยิง แถวละ2จัวนะครับหัวท้าย การยิงก็ให้หัวสกรูเนี่ยจมลงไปในผิวของ ตัวแผ่นไม้ฝานะครับสักประมาณ2มิลนะสัก1มิล2มิลก็ได้เพื่อที่เราเดี๋ยวจะมาเก็บ หน้างานอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้มันเรียบนะ เนี่ยเราก็จะไล่ยิงแบบเนี้ย ไปทุกตำแหน่งเลยนะครับเนี่ยครับตามแนวเลย
หลังจากที่เราไล่ติดตั้งนะครับตัวผนังภายนอกแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้มันก็จะมีช่องว่างบริเวณด้านล่างที่เราเว้นนะครับระยะจากพื้นกับตัวผนังเนี่ย1เซนใช่ไหมครับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น PU ครับไล่ยิงตรงบริเวณช่องว่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการปิด รูตรงนี้นะครับไม่ให้มีพวกน้ำหรือว่าเป็นพวกเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปได้นะครับเราก็ยิงปิดให้ทั่วนะครับพื้นที่ช่องว่างตรงนี้ที่เราได้เว้นไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เหตุผลที่ต้องเว้นไว้ก็คือป้องกันในเรื่องของน้ำแล้วก็ความชื้นนี่แหละครับไม่ให้ไปโดนแผ่น ไม้ฝาของเราเนี่ยโดยตรงได้นะครับเราก็เลยต้องเว้นไว้ใช่ไหมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายท่านอาจจะคงสงสัยว่าไม้ฝาตัวนี้เนี่ยถ้าเรามาติดตั้งลักษณะหน้างานแบบนี้มันสามารถกันน้ำรั่วซึมไม่ให้เข้าไปบริเวณรอยต่อได้หรือเปล่าจะเห็นว่าการติดตั้งของผมเนี่ยผมพยายามนะครับจะดันชนไม้เนี่ยให้แนบสนิทกันมากที่สุดโดยเนี่ยแทบจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะมันก็อาจจะยังมีรอยต่อระหว่างช่องว่างอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะทำการทดสอบอีกทีหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลองเอาน้ำฉีดดูเหมือนโดนฝนสาดน้ำสาดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบดูว่าน้ำเนี่ยมันรั่วซึมเข้าไปด้านในระหว่างรอยต่อหรือเปล่านะครับแล้วถ้ามันรั่วจริงๆเนี่ยก็ต้องหาวิธีการแก้ไขป้องกันนะผมต้องบอกตรงว่าเป็นวัสดุที่ผมเคยใช้ครั้งแรกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะกันน้ำเข้ามาได้แบบ 100% หรือเปล่านะครับเพราะว่าหน้างานที่ผมติดตั้งก็คือติดตั้งทับโครงเหล็กที่เราได้ทำขึ้นมาไปเลยนะครับแต่ถ้าเราไปติดตั้งกับผนังที่เป็นผนังปูนอยู่แล้วหรือเป็นผนังก่ออยู่แล้วเนี่ยตรงนี้จะไม่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำรั่วซึมเลยนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับโดยการเอาน้ำเนี่ยลองฉีดดูแล้วมาดูผลกันว่าเขากันได้ไหมถ้ากันไม่ได้เดี๋ยวเราต้องหาวิธีป้องกันอีกทีนึงสำหรับผนังแบบนี้นะครับ สำหรับงานในวันนี้นะครับก็จะได้งานอยู่ประมาณนี้ก็คือการกั้นผนัง ห้องภายนอกนะครับ ได้ทั้งหมดแล้ว3ด้านจะเหลือบริเวณด้านหน้าที่ยังไม่ได้กั้นเพราะตรงนี้ก็ยังมีการคิดกันอยู่ว่าจะต่อเติมในส่วนของ ตัวกันสาดเนี่ยออกมาหรือเปล่าบริเวณด้านหน้านะเพราะด้านหน้าเนี่ยจะมีทั้งประตูหน้าต่างนะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสน้ำที่จะสาดแล้วก็อาจจะซึมเข้าไปในตัวบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะทำรูปแบบไหนสำหรับการทำกันสาดด้วยนะครับดังนั้นด้านหน้าก็เลยจะยังไม่ได้มีการปิดตัวผนังด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้งานอยู่ประมาณนี้นะครับ
เย็นแล้วโอ้ย